ลูกฮวกหรือลูกอ๊อดเนาะ บางคนสิบ่ฮู้ลูกฮวกคือหยัง ลูกอ๊อดนะ อ๊อดแอด อ๊อดแอด ฮู้จักอยู่บ่ <laughs> แล้วเฮาก็สิมาเอาะเนาะ เอาะใส่ผักนางเลิดคือเก่า ห่อหมกฮวกแล้วไปฝากป้า <laughs> อันนี้บ่ได้หมกเด้ นี่เอาะ พี่น้อง ได้ฮวกมา ฮวกเลี้ยงเด้อ บ่แม่นฮวกธรรมชาติ ฮวกธรรมชาติยังบ่ทันมีเนาะ ฝนก็หากะตกมาจักหน่อย ถ้าจักหน่อย น้ำขัง แล้วเพิ่นก็จั่งสิมาลงมาไข่เนาะ กบมาไข่ เฮาก็จั่งไปซ่อนเอาฮวกธรรมชาติ อันนี้ฮวกเลี้ยงกะ อยากกินยามใด ถ้ามีเงินซื้อได้ <laughs> ลูกฮวกหรือลูกอ๊อดเนาะ บางคนสิบ่ฮู้ลูกฮวกคือหยัง ลูกอ๊อดนะ อ๊อดแอด อ๊อดแอด ฮู้จักอยู่บ่ <laughs> แล้วเฮาก็สิมาเอาะเนาะ เอาะใส่ผักนางเลิดคือเก่าคือเดิม เดี๋ยวตำเครื่องแกงก่อนเนาะ ปอกหอมก่อน จักหน่อยมันก็ได้กินแล้ว ถ้าเป็นฮวกธรรมชาติ เดี๋ยวสักปีกายขึ้นนี่ สาวเพียวก็ยังพาไปซ่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าให้อันน้ำขังทุ่งนาหลายๆ เดี๋ยวกบเพิ่นก็จะมาไข่ เฮาก็จั่งไปซ่อนเอาลูกเพิ่นมากิน อันนี้คือวิถีชีวิตของคนไทบ้าน พ่อแม่เพิ่นพาหาอยู่หากินเนาะ บ่แม่นว่า อ้าย ไปซ่อนเอาลูกมากินให้มันใหญ่นะ มันก็แบบนี้เป็นวัฏจักรของมนุษย์เนาะ การดำรงชีวิตมันก็แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ประเทศว่าเพิ่นหยังก็ดำรงชีวิตแบบใด เฮาก็แบบนี้แหละ มาแต่น้อยจนใหญ่ก็คือหาอยู่หากินตามฤดูกาล ตามท้องไร่ท้องนา ก็กินอาหารธรรมชาตินี่แหละ ยามบ่มีก็ซื้อเอา ยามมีให้หาก็หา นั่นแหละเนาะ เป็นวัฏจักรของชีวิตมนุษย์ โอ้ย สิหัวจุ่มลงอันนี้ละบัดนี้ นี่แหละหม่องทุบหัวสิงไคข้อยก็ได้ อันนี้ก็พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะ <laughs> ก้นครกทุบหัวสิงไค ลงไป เฮาก็จะมาตำเครื่องแกง อากาศนะมันเป็นครึ้มๆ แต่ฝนจักสิตกบ่ตก ครึ้มอยู่จั่งซี้ ตั้งแต่ช่วงบ่าย ครึ้มอยู่จั่งซี้ ฝนกะลงสองสามเม็ดแล้วกะจักหายไปทางใดละ ตกยากกะยังว่า ย้านแต่ได้กินเห็ดกินหอน เทวดาก็ได้ ครึ้มอยู่จั่งซี้ล่ะ น้องก็ใส่เครื่องแกงเนาะมื้อนี้ หอมกับเผ็ด ลงไป เฮาก็มาปรุงบัดนี้ ปลาแดกเบิดจ้อย โอ้ย หาเส้นปลาแดกก่อนเด้อ เบิดแล้ว สิลงแดงนะ <laughs> ผงปรุงรสหน่อยหนึ่ง แป้งนัวหน่อยหนึ่ง เฮาสิใส่ปลาแดกดิบนำจักหน่อยเนาะ พอ ใส่ลูกฮวกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ น้ำฟดละ ลูกฮวกก็มาจากลูกกบหั่นล่ะ กบก็มาจาก <laughs> กบ <laughs> จักสิว่าแนวใด เฮาก็ปิดฝาไว้บัดนี้ เพิ่นสุก พี่น้องก็เด็ดผักนางเลิดไปล้างไว้ใส่ แค่นี้เด้ ใส่ผักนางเลิดพอ ใส่หลายอย่างแล้วมันสิตีกัน กลิ่นมันสิตีกัน ใส่แต่แค่นี้พอ มา เฮาสิใส่ข้าวคั่วเนาะบัดนี้ ใส่ข้าวโพดแล้วไม่ได้ปวดหัวเด้อ <laughs> ใส่ให้มันหอมเนาะ เอาะเฮา เนี่ยมันก็สุกไวเนาะ ลูกฮวกมันโตน้อยเฮ้ยนี่ มาพี่น้อง ได้แล้วบัดนี้ เฮาก็สิใส่ผักนางเลิด รวดเร็วทันใจ อาหารบ้านนา โอ้ย หอมเด้บัดนี้ ทะลุจออยู่บ่พี่น้อง กลิ่นหอมนี่ นะ ห่อหมกฮวกแล้วไปฝากป้า อันนี้บ่ได้หมก อันนี้เอา เอาซีมดูบัดนี้ แซ่บแล้ว ปรุงเทื่อเดียวจบ นี่แหละมืออาชีพ <laughs> อ่ะ แล้วบัดนี้ เรียบร้อย สิไปยากผะเหลอ ตีลังกาเฮ็ดก็ได้ดอก แนวกินซื่อๆ คนใด ขี้คุย แล้วเด้อพี่น้อง อ่อฮวก มาเด้อ มาเด้อ มาพี่น้อง มาเด้อ มันไผอยากหน้าคือฮวกละมา <laughs> มีคนถามว่า เจ้าก็กินว่า หวาย ก็เบิ่งแต่หน้าแน่แม่คือฮวกนี่ ก็ใหญ่ย้อนฮวกนี่แหละ ก็หน้าคือฮวก <laughs> นี่แหละ อันยามฝนตกมาสิพาไปซ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ปีนี้จักสิมีบ่มีเด้อกบ เขามาก้านเอาว่าซั่น สาวเพียวก็อัน เห็นบ่ ใส่อันหยังก็มุ้งดักกุ้งนะ ใส่เอากบก็ได้บักเป็น 20 โต <laughs> ปีกายช่วง เห็นบ่ ช่วงหนึ่งอะ บ่แม่นเบิดๆ แล้วบ่ <laughs> สิมาไข่ให้ข้อยอยู่บ่ ก็บ่ฮู้เนาะ ก็เหลืออยู่คือเก่าหั่นล่ะ ได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่ ตอนที่เพียวไปก้านกะปูเนาะ แซ่บ อันนี้ซื้อนำเพิ่นนะ ให้เพิ่นบีบขี้ออกให้เลย เฮาก็มาก็เฮ็ดกินเลย ก็สะดวกเฮาเนาะ แล้วเพิ่นก็บริการเรียบร้อย ซื้อนำเพิ่นก็บ่ได้ยาก แต่ว่าให้แซ่บสู้ธรรมชาติบ่ มันก็บ่แซ่บดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามบ่มีก็กินตัวเลี้ยงไปก่อนหั้นแหละ มันก็แซ่บคือเก่า บางทีบางอย่างมันก็ขึ้นกับความรู้สึกนะ ของธรรมชาติแซ่บกว่านะ ขึ้นกับความรู้สึกบางอย่างนะ แต่ว่าปลาดุกเลี้ยงกับปลาดุกธรรมชาติเนี่ย ปลาดุกธรรมชาติแซ่บกว่า เพราะว่าเนื้อเพิ่นแน่นอะนะ มาพี่น้องกินนำกันทุกคู่ทุกคนเลย โอ้ ฮวก ลูกอ๊อดหั้นแหละ มา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี